น้ำมันบ้าง มาดูใน time frame 1 ชั่วโมงครับ 1 2 ชุดนี้ปรับ 3 ขึ้น 4 ตรงนี้ ไปรอจังหวะด้านบน short ลงมาอีกขาหนึ่งก็ได้ คือ 5 ชุดนี้มันอาจจะจบแถวนี้ หรือจะจบแบบ ไวๆนี้ก็ได้นะ เพราะนั้นอาจจะทำเป็น 5 fail ก็ได้ไม่รู้ แต่ถ้าจะ short ลงมานะครับ มันก็ต้องรอเด้งอีกชุดหนึ่ง เพราะว่าขึ้น 4 ชุดนี้นะครับปรับ A B C C ยังขึ้นได้อีก แล้วถ้า short ลงมาเป็นคลื่น 5 ตามเทรนชุด minor trend ชุดนี้ก็ไม่แนะนำให้ run ยาวละ เพราะว่ามันเป็นคลื่น 5 ละ แต่สิ่งที่จะรอให้จบเนี่ยก็คือจบ X ชุดนี้แหละนะครับ แล้วเราจะ take ยาวขึ้นไป แต่ก็มันอีกนานนะครับ พอมันอีกนานเนี่ยมันก็ต้องรอชุดด้านบนเพื่อ short ลงมา แต่ short ลงมาก็ไม่ต้องเก็บไกลแค่นั้นเองนะ เพราะว่า เราดูตรงนี้มันเป็นชุดคลื่นสุดท้ายแล้ว เราก็ไม่อยากเทรดนานสำหรับชุดนี้ 1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงก็อาจจะขึ้นได้อีกหน่อย ไป รอ short แถวนี้ดีกว่า ลงมาได้อีกชุดหนึ่งอาจจะเก็บหน่อยๆครับ เก็บเอา low เดิมพอนะครับแถวนี้แล้วรอมันจบเลยนะครับแต่จริงๆมันดูทรงมันคือใกล้จบแล้วล่ะนะครับ อีกไม่นาน เพราะมันจากน้ำหนักลงดีๆอยู่สักพักเริ่มแกว่งละเป็นสัญญาณของคลื่น5จะเป็นอย่างนี้ละมันจะเริ่มแรงลงไม่ค่อยมีละเดี๋ยวมันจะเริ่มฟอร์มตัวทำ logic ขึ้นไปแล้วก็ดันขึ้น